ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันอรวรรณ หิมานันโตนะคะ เป็นหัวหน้าทีมวิจัยจากทีมวิจัยการผลิตโมโนโคลนอลแอนติบอดีและการประยุกต์ใช้จากไบโอเทค สวทช ค่ะ ทีมวิจัยเราได้ทำการพัฒนาชุดตรวจ เรียกว่าชุดตรวจเชื้อ EHP ที่ก่อโรคในกุ้งขาวนะคะ กุ้งขาวแวนนาไมค่ะ ชุดตรวจ ตัวเชื้อ EHP เนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่รู้จัก จริงๆ ชื่อเต็มมันคือชื่อ Enterocytozoon hepatopenaei เรียกย่อๆว่าเชื้อ EHP เชื้อ EHP เป็นเชื้อเป็นปรสิตในกลุ่มของไมโครสปอริเดียจัดเป็นกลุ่มเชื้อรานะคะ เชื้อ EHP ไม่ได้ทำให้กุ้งตาย แต่ว่ามันทำให้กุ้งโตช้า ลักษณะอาการย่อยอาหารผิดปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกุ้งจะมีกุ้งโตช้า มีขนาดเล็กทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตลดลง โดยมีรายงานว่าทำให้ผลผลิตลดลงได้สูงถึง 40% นะคะ แล้วก็มีการสูญเสียผลผลิตถึง 6,000 ถึง 8,000 ล้านบาทต่อปีนะคะ
อาจารย์มันต้องตรวจในวัยไหนยังไง
ก็คือชุดตรวจนี้จะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับการตรวจตั้งแต่ลูกกุ้งค่ะ ลูกกุ้ง เวลาเกษตรกรไปซื้อลูกกุ้งจากฟาร์มเพาะเลี้ยงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาเลี้ยงในฟาร์มของตัวเองเนี่ยจะต้องตรวจก่อนว่าต้องใช้ลูกกุ้งที่ปลอดเชื้อ EHP และระหว่างการเพาะเลี้ยงเนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้ในการตรวจได้ทุกระยะของการเพาะเลี้ยง เพื่อป้องกันการเกิดการระบาดในฟาร์มเพาะเลี้ยงของเกษตรกรเองนะคะ
เมื่อเราเจอแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงอ่ะ
เวลาที่เจอมันจะมีลักษณะการเนื่องจากว่าตัว EHP เนี่ยกุ้งเนี่ยสามารถติดเชื้อ EHP ได้ง่าย เชื้อ EHP เป็นเชื้อที่มีผนังเซลล์หนามาก เพราะฉะนั้นการติดเชื้อจะเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือว่าเมื่อกุ้งไปกินขี้กุ้งที่มีเชื้อ EHP ปนสปอร์ของเชื้อ EHP ปนอยู่ หรือว่าไปกินกุ้งที่ตายแล้วที่มีเชื้อ EHP ปนอยู่ หรือแม้กระทั่งไปกินสปอร์ที่ของเชื้อ EHP ที่ล่องลอยอยู่ในน้ำก็สามารถติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่สำคัญที่สุดคือต้องกำจัดเมื่อเกษตรกรตรวจเจอกุ้งที่ติดเชื้อ EHP อาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดกำจัดทิ้ง ถ้ายังไม่เห็นว่ามีอาการแตกไซส์หรือว่ามีอาการที่พบว่ามีกุ้งบางตัวตัวเล็กบ้างนะ ใหญ่บ้างนะอะไรเงี้ยยังไม่เห็นอาการแต่ตรวจพบเนี่ยสามารถใช้วิธีการเฝ้าระวัง อันที่หนึ่งก็คือเรารู้แล้วว่าสปอร์ของเชื้อ EHP อาจจะพบได้ในขี้กุ้งซากกุ้งที่ตายแล้ว หรือแม้กระทั่งน้ำในบ่อเลี้ยง สิ่งที่ต้องทำก็คือกำจัด ขี้กุ้งซากกุ้ง แล้วก็อาจจะมีการเจือจางเปลี่ยนน้ำในบ่อเลี้ยง หรือแม้กระทั่งการใช้ สารฆ่าเชื้อที่ในน้ำที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายความอันตรายในกุ้งแต่ในกรณีที่ตรวจเจอเชื้อ ในกรณีที่มองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วเราเห็นว่ากุ้งแตกไซส์ก็คือมีทั้งกุ้งเล็กกุ้งใหญ่ปนกันเนี่ย แล้วเราตรวจอ้าวกุ้งไม่ได้แตกไซส์จากการที่ติดเชื้อนี่นาตอนนั้นเรายังไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าเราต้องไปดูว่าน้ำอาหารที่เราใช้เลี้ยงมันผิดปกติไหมหรือว่าน้ำที่เรา ที่เลี้ยงเนี่ยมีคุณภาพเป็นยังไงอันนี้จะเป็นคือชุดตรวจเนี่ยมันบอกได้ค่ะว่าตอนนั้นกุ้งไม่ได้ติดนะแต่ว่าคุณดูด้วยตาเปล่าคุณอาจจะเข้าใจว่ามันกุ้งมันติดเชื้อ แล้วในกรณีที่เราใช้ชุดตรวจเนี้ยแล้วกุ้งมันมีอาการด้วยแล้วก็พบว่าติดเชื้อด้วยเนี่ยเกษตรกรจะต้องวางแผนและคิดแล้วว่า ควรจะต้องหยุดไหมคือจะหยุดไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ควรจะหยุดแล้วก็ harvest หรือว่าเก็บเกี่ยวในช่วงขณะที่ยังไม่ได้ตามเป้าหมายเพื่อที่จะไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงต่อไปเพราะว่าเลี้ยงต่อไปมันก็ไม่โตอยู่ดีก็จะเสียทั้งอาหารเสียแล้วก็ขาดทุนเสียทั้งเวลาการเลี้ยงด้วยแล้วก็พอขายกุ้งที่เราพบว่ามีอาการสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเชื้อ EHP ไม่ได้ก่อโรคในคนนะคะเพราะฉะนั้นเกษตรกรสามารถเก็บขายได้นะแต่ว่าเขาต้องเก็บในช่วงเวลาที่เขาอาจจะไม่ได้ไซส์ที่เขาต้องการนะคะแต่ก็ต้องเก็บไปก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาและอีกอย่างนึงก็คือเมื่อพบว่าในฟาร์มเนี้ยมันมีการติดเชื้อ EHP ก่อนที่จะเริ่ม รอบต่อไปจะต้องกำจัดอย่างดีและป้องกันการเกิดติดข้ามเพราะว่าถ้าคุณเอา อุปกรณ์การใช้งานในบ่อนี้ไปใช้กับบ่อข้างๆก็จะอาจจะทำให้นำเชื้อไปติดกับบ่อข้างๆได้ด้วยซึ่งชุดตรวจนี้จะทำให้เกษตรกรสามารถเฝ้าระวังได้ว่าในฟาร์มเพาะเลี้ยงของคุณเนี่ยมีความเสี่ยงของการระบาดของโรคนี้หรือเปล่าค่ะ
อาจารย์ปัจจุบันมันมีวิธีการตรวจกี่วิธีแล้วก็
อ๋อ
มันมียารักษาไหมครับหรือว่าต้องทำยังไง
อ่า ปัจจุบันวิธีการจริงๆวิธีการตรวจในปัจจุบันเนี่ยทำได้2วิธีการก็คือการดูใต้กล้องการเอาเนื่องจากสปอร์ของเชื้อ EHP จะอยู่ในตับของกุ้งเขาก็จะเอาตับของกุ้งมาแล้วก็ย้อมสีแล้วก็ดูใต้กล้องจุลทรรศน์ ซึ่งต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยในการจำแนกว่าไอ้จุดแดงๆม่วงๆที่เราเห็นเนี่ยจุดไหนที่มันเป็นเชื้อ EHP ซึ่งมันทำได้ยากค่ะต้องใช้คนที่มีทักษะส่วนในวิธีการหนึ่งก็คือเป็นวิธีการ PCR ซึ่ง PCR ก็แน่นอนเกษตรกรไม่สามารถที่จะทำได้เองในฟาร์มเพาะเลี้ยงอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นเราก็เลยพัฒนาวิธีการตรวจวินิจฉัยที่ใช้หลักการของ ATK ชุดตรวจโควิดเนี่ยแหละค่ะทำให้เกษตรกรสามารถตรวจได้เองในฟาร์มเพาะเลี้ยง เนื่องจากว่าทุกท่านก็รู้จักอยู่แล้วนะคะว่า ATK ทำยังไงใครๆก็ทำได้ค่ะ
อาจารย์พูดถึงรางวัลที่เราไปได้รับมานิดนึง
อ๋อค่ะก็ จากทีมวิจัยของเราลืมบอกไปว่าผลงานนี้นะคะเป็นผลงานของ ทีมวิจัยจาก Biotech สวทช.นะคะร่วมกับอาจารย์จากทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์นะคะร่วมกันในการพัฒนาชุดตรวจนี้ขึ้นมาแล้วเราก็นำเอาชุดตรวจนี้ไป ประกวดในงาน IPI Tech เนี่ยค่ะมหกรรม นวัตกรรม จำชื่อเต็มไม่ได้นะคะ ก็คืองาน IPI Tech เนี่ยแหละค่ะ เราได้รางวัล Grand Prize นะคะ ซึ่งในการประกวดนานาชาติครั้งนี้เนี่ยมีผลงานประมาณเป็นพันผลงานวิจัยนะคะที่มาประกวด แล้วก็พบในผู้ที่ได้รางวัล Grand Prize เนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 ทีมวิจัย ทีมหนึ่งมาจากอินโดนีเซีย แล้วก็ทีมหนึ่งก็จะเป็นผลงานชุดตรวจ EHP ของเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็เป็น 2 ทีม 2 Grand Prize ที่ได้ในงานนี้นะคะ
จะมีทางวชให้การสนับสนุนใช่ไหมครับในการไปประกวด
ใช่ใช่ค่ะ ก็ ทางวชให้การสนับสนุนในการประกวดครั้งนี้นะคะ ในการที่เขาก็ เชิญทางสวทช ไปให้คัดเลือกผลงานเพื่อที่จะนำเข้ามาประกวดในงานในครั้งนี้ค่ะ